สวัสดีค่ะ พบกับ อี พี สุดท้ายของการถักเสื้อลายหัวใจนะคะ อันนี้เป็น อี พี ที่เก้าแล้วนะคะ เอ่อ อี พี ที่เก้านี้จะมาพาถักแขนเสื้อนะคะ อันนี้คือด้านนี้ถักไปแล้วนะคะ ถักต่อออกมาสี่แถวนะคะ รวมลายริมก็จะเป็นห้าแถวนะคะ นี่นะคะ ต่อออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่ออีกฝั่งหนึ่งให้ดูนะคะ อันนี้เราต่อไปแล้วหนึ่งฝั่งนะคะ อันนี้คือฝั่งที่ยังไม่ได้ต่อนะคะ การต่อแขนเสื้อก็ไม่ยากนะคะ เราจะทำทั้งหมด ห้าแถวนะคะ รวม รวมกับลายริมนะคะ เราจะเริ่มต้นแถวนะคะ ตรง ใต้ ใต้รักแร้ก็ได้นะคะ อันนี้คือ จุดช่องนี้คือจุดกึ่งกลางนะคะ จุดกึ่งกลางของรักแร้ ที่เรา ที่เราเพิ่มนะคะ ขั้นตอนแรกก็นำ ไหมมานะคะ แบบนี้ แล้วก็ ทำแบบนี้ ทำห่วงนะคะ แบบนี้ จากนั้นก็ สังเกตดีๆนะคะ ใต้รักแร้ จุดนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางพอดีนะคะ จากนั้นเราก็จะมา แทงลงตรงนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา แบบนี้ ทำโซ่สาม คอหนึ่งคออีกสองครั้ง หนึ่ง สอง ทำพอหนึ่งคอช่องนี้นะคะ สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม จากนั้นก็โซ่สาม พอได้โซ่สามนะคะ เราก็จะมา เราเว้นตรงนี้นะคะ เราก็จะมาถักตรงนี้ ดูดีๆนะคะ ถักตรงนี้ ตรงนี้เราก็ถักเหมือนเดิมกับตรงนี้นะคะ ก็คือพอหนึ่งคอสองครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคอซ้ำในช่องเดิมอีกสองครั้ง แบบนี้นะคะ โซ่สาม พอหนึ่งคอลงหลักนี้ โซ่สาม คอหนึ่งคอซ้ำหลักเดิม โซ่สาม จุดนี้นะคะก็ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมกับด้านล่าง โซ่สาม ตอนนี้เราจะเว้นหนึ่งเว้นหนึ่งหลักนะคะมาลงหลักที่สอง ทำพอหนึ่งคอทั้งหมดเก้าครั้งนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านี่นะคะ แถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ถัก แบบนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะจนมาถึง จนมาถึงเอ่อ มาถึงจุดนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ เข็มกลัดไว้ นี่นะคะ เราก็ถักไปเรื่อยๆจนมาถึงจุดนี้นะคะ เราก็ถักมาถึงจุดที่เราใส่เข็มกลัดไว้นะคะ ตรงนี้เราก็ถักเหมือนเดิม โซ่สาม ตรงนี้คือจุดที่ว่าเราเริ่มเมื่อกี้นะคะ พอได้โซ่สามแล้วเราก็มาทำ พอหนึ่งคอนะคะในช่องนี้สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาเลื่อนห่วงติดกับโซ่สามที่เราเริ่มตรงนี้นะคะ จบแถวที่หนึ่งนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นแถวที่สอง โซ่สาม พอหนึ่งคออีกหนึ่งสองสามสี่พอหนึ่งคอสี่หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สาม ตรงนี้ถักเหมือนเดิม โซ่สอง โซ่สาม ตรงนี้ก็ถักพอหนึ่งคอลงไป โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอสองครั้งในช่องนี้ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอบนหลัก โซ่สาม ตรงนี้ทำเหมือนเดิม โซ่สาม เว้นตรงนี้หนึ่งหนึ่งหลักมาลงตรงนี้นะคะทำพอหนึ่งคอ ทำไปอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอีกหกหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะได้พอหนึ่งคอทั้งหมดเจ็ดหลักนะคะตรงนี้ แถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนมาถึงจุดเริ่มต้นเลยนะคะ พอถึงจุดเริ่มต้นนี้นะคะ เราก็เลื่อนห่วงติดกับโซ่สามที่เราเริ่ม จบแถวที่สองนะคะ ต่อไปเป็นแถวที่สาม ขึ้นต้นแถวที่สามด้วยโซ่สาม พอหนึ่งคออีกสามหลัก หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม ตรงนี้ทำเหมือนเดิม โซ่สาม ทำพอหนึ่งคอในช่องนี้ สองครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคออีกสองครั้งในช่องเดิม ทำเหมือนกันกับตรงนี้ในช่องนี้นะคะ โซ่สาม ทางนี้ทำเหมือนเดิม โซ่สาม ทำพอหนึ่งคอหลักนี้นะคะ เว้นหนึ่งหลัก ทำอีกสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ พอหนึ่งคอแถวนี้จะเหลืออยู่ห้าหลักนะคะ เราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ พอถึงจุดเริ่มต้นนะคะเราก็เลื่อนห่วงติดกับโซ่สามที่เราเริ่ม แบบนี้ จบแถวที่สามต่อไปเป็นแถวที่สี่นะคะ เริ่มต้นด้วยโซ่สาม พอหนึ่งคออีกสองหลัก โซ่สาม ตรงนี้ทำเหมือนเดิม โซ่สาม ช่องนี้ถักเหมือนเดิมกับตรงนี้นะคะ โซ่สาม ตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิม โซ่สาม ตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิม โซ่สาม เว้นหนึ่งหลักทำพอหนึ่งคอหลักนี้ ทำอีกสองครั้ง พอหนึ่งคอหลักแถวนี้จะเหลืออยู่สามหลักนะคะ แล้วก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงจุดเริ่มต้นเลยนะคะ พอถึงตรงนี้นะคะ เราก็เลื่อนห่วงติดกับโซ่สามที่เราเริ่ม จบแถวที่สี่ต่อไปเป็นแถวสุดท้ายนะคะ จะเป็นลายริม ลายริมก็คือถักง่ายๆนะคะ ถักแค่คอทอธรรมดานะคะ ก็โซ่หนึ่งแทงลงบนโซ่ คอทอหลักถัดไป คอทอทุก เราจะทำคอทอทุกหลักเลยนะคะ ในช่องนี้มันจะมีอยู่สามโซ่ใช่ไหมคะ เราก็ทำ สามครั้ง ทำแบบง่ายๆนะคะ ตรงนี้เราก็ใส่เข็มกลัดไว้ ตรงนี้มีสองหลักเราก็ ทำสองหลักสองครั้ง ในช่องนี้มีสองเราก็ทำสอง ตรงนี้มีสองหลักก็ทำสองหลัก นี่นะคะ ลายริมก็จะถักธรรมดาง่ายๆแบบนี้นะคะ เราก็ถักไปเรื่อยๆจน จนจบแถวแล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะ เมื่อเราถักเอ่อริมแขนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาถักริมคอนะคะ ริมคอก็จะถักเหมือนกันนะคะ ก็คือถักคอทอนะคะ ไปหนึ่งแถวนะคะ เริ่มต้นด้วยการทำปม แบบนี้ ล็อกไว้แบบนี้กันเขาหลุดนะคะ แล้วก็ จะเริ่มตรงจุดไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก อันนี้จะเริ่มตรงตรงตรงหลักนี้ แทงเข็มลงไป เกี่ยวขึ้นมาแบบนี้ ทำพอหนึ่งเอ่อทำคอทอนะคะ ทำคอทอแบบนี้นะคะ ทุกทุกหลักเลยนะคะ ในช่องนี้จะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ แล้วก็ทำห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงกลางหลักนี้ก็มีหนึ่งครั้งทำหนึ่งครั้ง นี้มีห้าก็ทำห้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้มีสองหลักก็ทำสองครั้ง แบบนี้นะคะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆ จน ถึงจุดเริ่มต้นและเราก็ตัดปลายไหมแล้วก็นำไปซักรีดได้เลยนะคะ สำหรับเสื้อตัวนี้ก็มีการถักให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ เอ่อ ถ้าใครชอบ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ